ถามถึงเรื่องแรงเงานี่ภาคสองนิดนึงครับพี่ธัญญา
ถามถึงแรงเงาสอง
ค่ะว่า
ยังมีการเป็นน้องพี่เจนนี่เหมือนเดิม
อันนี้ไม่ทราบเลยเพราะว่าหลังจากที่เคยคุยกับพี่หน่องว่า บทประพันธ์เนี่ยเสร็จแล้วแต่เนื้อเรื่องเป็นยังไงเรายังไม่รู้เลยอะค่ะหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้คุยอีกเลย
คิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่ทราบเลยอะค่ะไม่รู้
เขาบอกเรื่องนี้อาถรรพ์พี่ธัญญาคิดว่าไงบ้างคะ
อาถรรพ์เหรอ
หลายคน
อาถรรพ์
โดนไปเรียบร้อย
<laughs> แล้วแต่คนจะคิดอะเนาะจริงๆมัน
ค่ะ
ไม่รู้สิไม่เกี่ยวหรอกมั้ง
เกี่ยวนะพี่ปิ๊บเจนนี่พี่จอย
อ่า
หลายคน
ค่ะ ทำไมจอยทำไมมีอะไร
เลิกกับแฟนแล้ว7 ปีก็เลิก
อ้าวเหรอไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
คิดว่าเป็นอาถรรพ์ไหมครับ
เป็นอาถรรพ์ไหมเหรอเราต้องรอดูภาคสองว่ามีภาคสองแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นอีกแสดงว่านั่นน่ะอาถรรพ์
ยังอยากจะรับอยู่ไหมคะ
รับค่ะรับเราไม่ให้คนอื่นมาแทน
ไม่กลัวไม่กลัวอาถรรพ์เนาะ
<laughs> ไม่กลัวค่ะเพราะอาถรรพ์เราเกิดก่อนเรื่องนี้จะมี
ยอม
พี่หน่องเปรยๆไว้ไหมครับว่าจะน่าจะได้เห็นเปิดกล้องกันเมื่อไหร่
ก็ที่คุยกันไว้คือปีหน้าแต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกว่าช่วงเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ธัญญาได้แสดงความยินดีกับมาดามหรือยังคะเพื่อนร่วมละครเลย
อ๋อเจนนี่เหรอคะยังไม่ได้คุยเลยยังไม่เจอกันเลยอะค่ะ
ตัวละครนะคะจะแบบ ตามเดิมไหมคะ
ก็น่าจะครบนะอันนี้ต้องถามพี่หน่องอะค่ะคือตัวเราก็คิดว่าน่าจะครบ
แต่ทางเราพร้อมที่จะเล่นใช่ไหมครับพี่พร้อมเต็มที่
พร้อมอีกแล้วค่ะพร้อมบทนี้ให้ใครเล่นได้ไงล่ะไม่ได้นะ